ในเมื่อเฮาสุผู้สุคนแล่นหนีความเป็นจริงของชีวิตบ่ได้ เฮาก็ต้องอยู่กับสิ่งที่มันเกิดขึ้นให้ได้ บ่มีไผเลือกได้ว่า มื้ออื่นเฮาสิตื่นมาพร้อมกับฮอยยิ้มหรือฮอยน้ำตา ในเมื่อชีวิตข้างหน้าบ่มีไผฮู้ว่า เฮาสิยังอยู่หรือเบิดลมหายใจ เฮาบ่ฮู้ว่าสิเป็นหรือตาย เพราะฉะนั้น ในมื้อที่ยังมีลมหายใจ ในมื้อที่มีเรี่ยวแรง ก็ขอให้เฮาได้เฮ็ดให้ตัวเจ้าของมีความสุข เฮ็ดให้เจ้าของมีรอยยิ้ม สิรวยหรือจน สุดท้ายบ่มีไผหนีความตายกันได้ ผมถึงบอกมาตลอดไงครับว่า เงินซื้อความสุขได้ แต่บ่สามารถซื้อชีวิตคนให้ฟื้นคืนมาได้ อย่าเฮ็ดในมื้อที่สายเกินไป อย่าเห็นคุณค่าสิ่งที่เฮาฮักในมื้อที่สิ่งนั้นบ่ได้มีความรู้สึกกลับคืนมา ถ้าบ่อยากไปฮ้องไห้เสียใจให้กับอดีต ก็ขอให้เฮาเฮ็ดปัจจุบันให้มันดี ถ้ามื้อนี้มันดีบ่ได้ ผมเชื่อว่าอนาคตข้างหน้ามันก็สิบ่ดีแน่นอน ชีวิตเฮาสิดีหรือร้ายบ่ได้ขึ้นอยู่กับมื้ออื่น เดือนหน้า หรือปีหน้า แต่มันขึ้นอยู่กับตอนนี้ มื้อนี้ เวลานี้ ถ้าเฮาถามกันว่าวางแผนอนาคตชีวิตไว้แบบใด เฮาสามารถวางแผนวาดฝันไว้ได้ แต่ก็ขอให้เผื่อใจไว้นำว่า ชีวิตเฮาบ่สามารถเฮ็ดตามแผนได้ตลอด ในเมื่อมันสิดีหรือบ่ดี บ่ได้ขึ้นอยู่กับแผนที่วางไว้วาดไว้ แต่มันขึ้นอยู่กับว่า มื้อนี้เฮาเฮ็ดดีปานใด ขยันปานใด สุดความสามารถของเฮาไป หลายคนก้มหน้าก้มตาเฮ็ดงาน กลับห้องตื่นมาเฮ็ดงาน จนลืมสัมผัสความสุขรอบๆ ข้าง แม่นอยู่ครับ การขยันเฮ็ดงานหาเงินมันคือทางออกของชีวิตในยุคนี้ แต่มันก็อาจบ่แม่นทางออกของทุกชีวิต เพราะบางชีวิตบ่ได้คิดแค่ต้องการเงิน ความร่ำรวยอย่างเดียว แต่สิ่งที่เขาอยากได้คือความสุข สุขที่ได้เห็นคนทั้งบ้านอยู่พร้อมหน้าพร้อมตา สุขที่ได้อยู่กับสิ่งที่ผูกพัน อยู่กับสิ่งที่เจ้าของมัก แม่นอยู่ว่าเฮาแยกความสุขกับเงินออกจากกันบ่ได้ แต่ว่าเฮาสามารถแยกความรู้สึกที่เกิดจากใจ และความรู้สึกที่เกิดจากเงินได้ ถ้ามื้อใดเฮาเอาใจแลกเงินนั่นคือธุรกิจ แต่มื้อใดที่เฮาเอาใจแลกใจ นั่นคือคำว่าจริงใจ ในเมื่อมื้อนี้เฮาบ่ฮู้ว่ามื้ออื่นชีวิตเฮาสิเป็นจั่งใด ความเป็นจริงที่เฮาฮู้กันเบิดคือ เฮาต้องเฒ่าลง เฮาต้องอายุหลายขึ้น เวลามันผ่านไปเรื่อยๆ ทุกสิ่งทุกอย่างมีอายุขัยของมัน ในมื้อที่มีโอกาสได้เฮ็ด ให้ตั้งใจเฮ็ดตั้งใจสร้าง อย่ามาเสียดายในมื้อที่เฮ็ดบ่ได้ บ่ต้องโทษว่าบ้านจน ต้นทุนต่ำ ถ้าจะโทษก็ขอให้โทษโตเจ้าของว่า มื้อนี้คือบ่เริ่มเฮ็ด